สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องทับทิมมินิ Channel นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนกันนะคะ เราจะไปสู่ หนึ่งร้อย subscribers ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทับทิมด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทับทิมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเรียนรู้การถามประโยคคำถามนะคะ ในเหตุการณ์นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า วันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ประโยคคำถามมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ เรามาดูที่ประโยคแรกนะคะ อ่า เราจะถามว่า What's happened? What's happened? เกิดอะไรขึ้นหรอคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าเรานะคะ เข้าไปเจอเหตุการณ์หรืออยู่ในสถานการณ์แล้วเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็จะไปถามเขาว่า What's happened? What's happened? ก็คือเกิดอะไรขึ้นหรอคะ เมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นหรอคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะถามว่า เธอทำอะไรอยู่ หรือมีอะไรหรือเปล่านะคะ ค่ะ เราจะใช้คำว่า What's up? What's up? ก็คือเพื่อนโทรมา What's up? ทำอะไรอยู่ หรือ What's up? มีอะไรหรือเปล่า มีปัญหาอะไรไหมนะคะ ค่ะ คำที่สามนะคะ คำว่า What's wrong? What's wrong? ค่ะ เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่มันผิดปกตินะคะ ผิดปกติก็คือเหมือนแบบ เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ แต่เราก็เอะใจว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ขึ้นนะคะ ก็จะแปลว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นอะไรหรอ เขาคนนี้เป็นอะไรนะ ต่อไปค่ะ คำว่า What's going on? What's going on? นะคะ อันนี้นะคะก็เหมือนกับคำแรกเลยนะคะ ก็คืออ่า เกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรกันหรอ ก็คือเหมือนแบบเราเข้าไปพอดีแล้ว อ่า มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะใช้คำว่า What's going on? What's going on? นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักกับการถามว่า อ่า คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณดีขึ้นหรือยัง อ่ะ อาจจะเป็นสถานการณ์ในโรงพยาบาลนะคะ หรือสถานการณ์ที่มีคนเข้ามาปรึกษาเรานะคะ เราจะใช้คำว่า What's the matter? What's the matter? นะคะ ก็คือเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราไปหาหมอ เมื่อเราไปหาหมอนะคะ หรือเราเข้าไปอขอคำปรึกษาจากครูอาจารย์ ผู้ปกครองอย่างนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า What seems to be the problems? What seems to be the problem? นะคะ ก็คือเป็นอะไรมาคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ ค่ะ เราก็เดินทางมาถึงคำสุดท้ายกันแล้วนะคะ คือคำว่า คำว่า What seems to be the matter? What seems to be the matter? นะคะ ก็คือแบบในช่วงสถานการณ์ที่ดูท่าทางว่าเขามีปัญหาทางใจหรือมีปัญหาด้านการเงินการทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะถามเชิงประมาณว่าอ่ะเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยังนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆสามารถออกเสียงตามได้เลยค่ะ What's happened? What's happened? What's up? What's up? What's wrong? What's wrong? What's going on? What's going on? What's the matter? What's the matter? What seems to be the problem? What seems to be the problem? And the last one, what seems to be the matter? What seems to be the matter? เกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องทับทิมมินิด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Happened? What's suffer wrong? What's going on? What's the matter? What's happened? What's suffer wrong? What's going on? What's the matter? What seems to be the problem? What seems to be the matter? เกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอ?